โยสวัสดี วันนี้ก็อยู่ใน Golden Spatula Season 14 กับห้อง Encounter ของ Gold Subscription ที่จะได้รับทองตอนเริ่มด่าน ก็มาดูกันใน Augment ชิ้นแรกของเราเลยนะครับ ผมเลือกเป็น Approach นะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้ EXP 4 หน่วยในทุกครั้งที่เริ่มด่าน พร้อมกับแต้มสุ่มฟรีอีก 2 ครั้งนั่นเอง ส่วน comp ที่เราเลือกเล่นในรอบนี้นะครับ ก็เป็น comp Golden Ox นะครับ เพราะว่าในรอบคีปมัน drop ตัวละครของ Golden Ox มาให้เราถึง 2 ตัวเลยก็คือจาวานกับอลิสตานั่นเอง และถ้าหากเราสามารถเปิด Golden Ox ได้ไวนะครับ ในช่วงต้นเกมเนี่ยเราก็มีโอกาสที่จะสังหารศัตรูแล้ว drop เป็นสมบัตินะครับ นั่นก็คือทอง ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้เราเก็บสะสม e-coin ไปขึ้น 50 ทองได้ง่ายมากยิ่งขึ้น ส่วนในรอบแรกนี้เราก็เก็บชัยชนะไปได้นะครับ มาดูรอบที่2-2กันต่อเลย ในรอบนี้นะครับผมมี Giant Belt กับ Chain Vest อยู่ในมานั่งของเรานะครับ ก็เดี๋ยวจะสแลมเป็น Sunfire ใส่ให้กับจาวานไปเลย และศัตรูที่เราเจอในรอบ2-2นี้นะครับก็เป็นบ้านของ Golden Ox ด้วยเช่นกันนะครับ ในรอบนี้อลิสตาของฝ่ายนั้นเขา2ดาว พร้อมกับมี Protection Vow ด้วย ซึ่งถึกมากๆเลย บอร์ดของเรายังสู้ฝ่ายนั้นไม่ได้ครับ มีแต่ตัว 1 ดาวทั้งนั้นเลย ตอนนี้ดูจากทรงแล้วตัวละครในบอร์ดเราน่าจะสู้ไม่ไหวนะครับ น่าจะแพ้ไป
Mess with the bull and you get the
ก็มาเลยกันต่อเลยนะครับ ในรอบนี้เราเจอกับบ้านของ Slayer และบอร์ดฝ่ายนั้นเขามีเซนนา2ดาวด้วยนะครับ ตั้งแต่ต้นเกมเลย แล้วเซนนาจัดการดรมุนโดของเราลงไปแล้วนะครับ เกฟก็โดนจัดการตามไปติดๆนะครับ ตอนนี้เหลือแค่จาวานกับอลิซาแล้วไม่น่าจะยืนรับ damage ไหวครับ ตอนนี้ก็ไม่น่าจะรอดครับ น่าจะแพ้ไป ก็ตัดเข้ามาสู่รอบวงล้อนะครับ ในรอบนี้เราเลือกที่จะหยิบ item เป็นคาถาเวทนะครับ เอาไปทำเป็นกุนซู เพราะว่าตอนนี้เรามีธนู1ชิ้นแล้ว แล้วก็มีหมัดคีถ้าหากไม่ได้กุนซูก็น่าจะหยิบดาบ แต่ว่าตอนนี้ก็หยิบได้สบายๆเลยครับ ได้คาถาเวทมาเอาไปทำกุนซูเลยก็เข้าสู่รอบ2-5นะครับ ในรอบนี้เราก็จะสแลมเป็นกุนซูไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะสลับตัวกันนิดหน่อย ลงเป็น Twisted Fate กับฮอกมาไปให้ติด Rapid Fire แล้วก็ Twisted Fate ของเราจะให้ถือเป็นกุนซูไปนะครับต้นเกมและบ้านที่เราเจอในรอบนี้นะครับ ก็เป็นบ้านของ Syndicate นั่นเอง ที่ดูเหมือนว่าจะไปรอเล่น Twisted Fate Reload นะครับและผลจากการสลับตัวละครนะครับที่เราใส่ Twisted Fate ลงไปทำให้ตอนนี้บอร์ดของเราค่อนข้างมี damage อยู่พอสมควรนะครับและถึงแม้ตัวละครในบอร์ดของเราจะมีอยู่น้อยกว่าฝ่ายนั้นคือ1ตัว แต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับมี Twisted Fate ของเราคอยเก็บให้ ก็ตอนนี้ชนะไป แล้วก็มาเข้าสู่รอบ2-6นะครับ ในรอบนี้ก็มีให้เราเลือกจะรับเงิน 6 บาท หรือแบ่งกัน 25 ทอง ซึ่งผมเลือกฝั่งขวาไปนะครับ และมีคนเลือกแบ่งทองอยู่แค่ 3 คนเท่านั้นนะครับทำให้เราได้กำไรมาอีก 2 บาท ได้มาเป็น 8 บาทนั่นเองทำให้ในรอบนี้เราสามารถเก็บเงินถึง 50 ทองได้แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะเก็บ stack ต้นไม้ต่อในด่าน creep และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของไนโต และ unit ฝ่ายเรามีตัวละครแค่ 4 ตัวนะครับ สู้กับ unit ไนโตรที่มีตัวละครถึง 6 ตัวไม่ได้เลย และจาวานโดน turret ยิงร่วงไปนะครับ ตอนนี้ตัวแท้งฝ่ายหน้าของเราก็ตายลงไปหมดแล้วเหลือแค่ฝ่ายหลัง ซึ่งไม่น่ารอดครับ แพ้ไป ก็เข้าสู่รอบ creep ครับ ในรอบนี้เราก็จะอัพแค่เลเวลต้นไม้แค่ 2 ขั้นครับ แล้วก็เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละคร carry อย่าง Twisted Fate เป็นจริงนะครับ แล้วก็ลงเกฟลงไปด้วย และ item ในรอบ creep ที่ drop มาก็มีดาบอยู่ 1 เล่มนะครับ ก็เดี๋ยวจะ slam เป็น IE เลย เข้าสู่รอบ3-1นะครับ ในรอบนี้เราอัพ stat ต้นไม้นะครับด้วยการอัพเลเวลขึ้น จากนั้นเราก็ซื้อชาโคกับวายมานะครับ เพื่อเติมเป็น trait ของ Vanguard กับ Slayer มาลุยกันต่อนะครับ ในบ้านนี้ศัตรูที่เราเจอก็เป็นบ้านของเวก้ารีโลนั่นเอง และทิ้งที่อยู่ในบอร์ดของเราที่เป็นตัวละคร damage หลักของเราโจมตีตัวแท้งฝ่ายนั้นไม่เข้าเลยนะครับ ติดป๊อปปี้อยู่ตัวเดียว และตัวละครฝ่ายหน้าของเราก็ตายลงไปถึง 3 ตัวแล้วนะครับเหลือแค่จาวานตัวเดียว แล้วก็ไม่รอดครับฝ่ายหน้าแตกลงไปจริงก็น่าจะโดนตามไปติดๆครับตอนนี้ก็แพ้ไป เข้าสู่รอบเลือก augment ชิ้นที่ 2 ครับ augment ที่เราอยากได้ก็มี augment econ หรือไม่ก็ augment item นะครับสุ่มมาไม่มีอันดีๆเลยนะครับ ก็เลยเลือกหยิบเป็นเกราะสะท้อนมา ก็เดี๋ยวเอา Bumble Vest ไปใส่ให้กับจาวานเป็นตัวแท้งต้นเกมของเราไปก่อนนะครับ ส่วนในรอบนี้ผมก็ซื้อลาร์กับจินมานะครับ เอาไปเติมเป็น trait ของ Marksman กับ Vanguard แล้วก็ขายตัวละครที่ไม่ใช้ทิ้งไปนะครับ แล้วมาลุยกันนะครับ ในรอบนี้บ้านศัตรูที่เราเจอก็เป็นบ้านของเท็กชี่นั่นเอง เกมของเราตี 2 ทีแล้วกระโดดเข้าไปคุกวงใน และไซล่า skill จัดการลาสของเราลงไปได้ แต่ว่าอลิสตากับเกมของเรายืนรับ damage ไม่ไหวตายลงไปไซล่า skill ปาลากไม้มาสังหารจินลงไปได้ แต่ว่าจิงของเราก็จัดการตัวแท้งของศัตรูไปด้วยเช่นกัน และจิงของเรา skill ไม่ทันครับโดนฝ่ายนั้นจัดการลงไปก่อนตอนนี้แพ้ไป เข้าสู่รอบ3-3ครับ เปิด shop มาเป็นตัว 4 บาท แต่เราไม่ต้องการ เราต้องการเป็นแอนนี่หรือไม่ก็อเฟริออสมานะครับ ก็ตอนนี้ทำได้แค่อัพ stat ต้นไม้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลาร์ดเป็นกากัดนะครับ เพราะว่ากากัดถึกกว่านั่นเอง แล้วก็ติดบุยเซอร์ด้วย แล้วมาลุยกันนะครับ ในรอบนี้บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของบูมบอทและปิดไฟ ตอนนี้จิงและจินลุมโจมตีใส่แจ็ค แล้วจิง skill ไปจัดการด็อกเตอร์มุนโดกับแจ็คลงไปได้ เกฟของเรากระโดดเข้าไปล้วงหลังของศัตรู และตอนนี้ตัวแผงหน้าของเราตายลงไปหมดแล้วเหลือแค่จาวานเท่านั้น แต่ว่าดูเหมือนจะยืนรับ missile ของบูมบอทไม่ไหวตายลงไป และตอนนี้เหลือแค่จิงกับจินเท่านั้น ซึ่งโดนเข้าประชิดตัวแบบนี้ไม่น่ารอดครับ ตอนนี้เราก็แพ้ไป มาเข้าสู่รอบวงล้อกันเลยนะครับ ในรอบนี้ก็มีซิกที่มาพร้อมกับกระทะนะครับ ซึ่งเราต้องการมาก โดยเราจะเอากระทะไปตีเป็นตะหลิวนะครับ แล้วก็ craft เป็นตรา Golden Ox นะครับ ซึ่งถ้าหากคอม Golden Ox ของเราเนี่ยมีตรา Golden Ox ด้วยก็จะเป็นอะไรที่โหดกว่าเดิมเยอะเลยนะครับ ซึ่งเราสามารถเปลี่ยนตัวละครที่ไม่ได้ใช้ได้นะครับ อย่างเช่นจาวานหรือไม่ก็เกฟนั่นเอง และในรอบนี้ผมก็เลือกขายตัวละครที่ไม่ได้ใช้ทิ้งไปนะครับ เพื่อเก็บเงินให้ถึง 20 ทองแล้วก็อัพขึ้นเลเวลไปเลย
You shine brightly.
มาเข้าสู่รอบต่อสู้เลยนะครับ ในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านของ Golden Dog เหมือนกับเรานั่นเอง แต่ว่าในบอร์ดของเราตอนนี้มีแต่ตัวละคร 1 ดาวทั้งนั้นเลยนะครับ มันเลยทำให้บอร์ดของเราตอนนี้อ่อนแอมากๆเลย ซึ่งดูเหมือนว่าตานี้ก็จะสู้ไม่ไหวนะครับ ตัวแท้งแผงหน้าของเราตายกันลงไปหมดแล้วนะครับเหลือแค่จาวานกับเกลเท่านั้นเอง อันนี้ก็ไม่รอดครับ แพ้ไป
Mother always said, don't pull.
ในรอบ 3-6 นี้เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ แล้วก็บอร์ดของเราก็เก็บ lose streak มา 5 ตาติดแล้วก็เดี๋ยวเก็บ lose streak ต่อตาที่ 6 เลย เอาดอกเบี้ยเพิ่มเติม ก็ตานี้แพ้ไปยาวๆเลยนะครับ เข้าสู่รอบ creep นะครับ ในรอบนี้เราจะอัพเลเวลพร้อมกับเก็บ stack ต้นไม้ถึง 24 ทองนะครับ เพื่อเก็บ stack ของต้นไม้ให้คุ้มที่สุดนั่นเอง โดยเราจะ reroll เพิ่มเติมในด่าน 4-1 นะครับ ช่วงเลเวล 8 ก็มา reroll เลยนะครับ หาตัวละครของ Golden Ox อย่างแอนนี่อเฟริออสแล้วก็เวโกซึ่งได้แอนนี่มา 2 ตัวแล้ว แล้วก็อัพอลิสตาขึ้นเป็น 2 ดาว สุ่มหาอเฟริออสต่อไปเลยนะครับ และแต่ว่าดันได้เวโกโผล่มาแทน ก็ถึงแม้ตอนนี้เราจะยังไม่มีอเฟริออสแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถเปิด 6 Golden Ox ได้แล้ว ก็เรามีกระทะอยู่ในตัวนะครับ เดี๋ยวเอาไปตีทิ้งได้เลย แล้วก็ craft เป็นตราสัญลักษณ์ของ Golden Dog มาใส่ให้กับบอร์ดของเรา ก็มาเข้าสู่รอบการต่อสู้เลยนะครับ ในด่าน 4-1 ในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านของเวก้ารีโล แต่ว่าในบอร์ดของเราตอนนี้ยังไม่มั่นคงเลยนะครับ ถึงแม้จะเปิดเป็น 6 Golden Ox ได้ แต่ว่าตัวละครในบอร์ดของเราก็ยังไม่มีตัวไหน 2 ดาวเลย มีแค่อลิสตาตัวเดียวครับ แผงหน้าของเราก็ยืนไม่ไหวครับ ตอนนี้ศัตรูบุกถึงแผงหลังของเราแล้ว ไม่น่ารอดครับ แพ้ไป เข้าสู่รอบเลือก augment ในรอบ 4-2 นะครับ ก็มาสุ่ม augment กันเลยนะครับ และโผล่มาเป็นเรนโฟซึ่งดีมากๆเลย โดย augment นี้จะทำให้การซื้อตัวละคร 4 บาทครั้งต่อไปเป็น 2 ดาวเลยนะครับ และเราก็สุ่มมาเจออาเฟริออสทำให้ขึ้นเป็น 2 ดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็เติมตัวอาเฟริออสเข้าบอร์ดของเรานะครับ แล้วก็ขายตัวละครที่ไม่ใช้ทิ้ง แล้วก็มาสุ่มกันต่อนะครับ หาแอนนี่ขึ้น 2 ดาวเลย ไม่ก็ตัวละครแผงหน้าของเราให้ได้ขึ้นเป็น 2 ดาวนั่นเอง ก็อัพไปจน stack ต้นไม้เต็มนะครับ แล้วก็หยุดไว้ เพียงเท่านี้ก่อน จากนั้นก็มาสลับของไอเทมให้กับอัลเฟริออสกัน ซึ่งเดี๋ยวเราจะใส่เป็นกุนซู IE แล้วก็ชิ้นสุดท้ายเนี่ยจะสแลมเป็น Last Whisper เลยนะครับ ถึงแม้ว่า Last Whisper จะไม่ค่อยเหมาะกับอัลเฟริออสแต่ว่าตอนนี้เราเลือดเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับ เราต้อง save เลือดไว้ ส่วนไอเทมที่เหลืออยู่เราก็จะ craft เป็น Dragon Claw เลยนะครับ แล้วก็ Crown Guard ใส่ให้กับเวโก้ของเราด้วย แล้วมาลุยกันนะครับในด่าน 4-2 กับบ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Twisted Fate Reroll นั่นเอง หลังจากเราพ่ายแพ้มานานนะครับ ในรอบนี้เราจะต้องชนะให้ได้ ก็บอร์ดของเราในรอบนี้อัลเฟริออสฮิต2ดาวแล้วเราก็มีไอเทมครบ 3 ชิ้นแล้วด้วย ตอนนี้ก็น่าจะชนะไปได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ
Call me cute again.
เข้าสู่รอบ 4-3 นะครับ เปิด shop มาเราได้แอนนี่ขึ้นเป็น 2 ดาวเลยกำไรมากๆ ก็เดี๋ยวจากนี้จะเก็บเงินขึ้นไปรอเล่นเลเวล 9 เลยนะครับ ก็มาลุยกันในรอบนี้นะครับ บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Xayah Reroll แล้วแผงหน้าของศัตรูบางมากๆนะครับ แต่ละตัวมีถึกอยู่แค่ตัวเดียวก็คือดรมุนโดเท่านั้นเอง แต่ถึงดรมุนโดจะถึกมากแต่ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ โดนอัลเฟริออสของเราจัดการลงไป และเหลือแค่เซเลฟีนกับ Xayah เท่านั้น ตอนนี้ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ชนะไป
Mess with the bull and you get the horn.
เข้าสู่รอบวงล้อนะครับ ในรอบวงล้อนี้ก็มีตัวละคร 5 บาทที่เราสนใจอยู่เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือแซกนั่นเอง ก็เดี๋ยวหยิบไปรอทำเป็น 2 ดาวเลยนะครับ ส่วนมานาที่ได้ก็เดี๋ยวเอาไปทำเป็น blue buff ให้กับแอนนี่ของเรานั่นเอง เข้าสู่รอบ 4-5 นะครับ ในรอบนี้เราก็ได้เกฟอัพขึ้นเป็น 2 ดาวสักทีหนึ่ง ส่วน tear 2 ชิ้นก็ทำเป็น blue buff ให้แอนนี่ไปเลยนะครับ และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของบาชันและปิดไฟนั่นเอง แต่ว่าตัวทำ damage ฝั่งนู้นเขาไม่มีเลยนะครับ ส่วนตัวแทงก็บางมากๆ โดนอัลเฟริออสของเราจัดการไปได้อย่างง่ายดายตอนนี้ก็น่าจะชนะได้อย่างสบายๆไปเลยนะครับ
Knowledge is power. Try reading.
ส่วนในรอบ 4-6 นี้เราก็อัพ stat ต้นไม้ต่อไปพลางๆเลยนะครับ แล้วก็เก็บเงินต่อไปด้วยนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยไป reroll ตอนเลเวล 9 หรือไม่ก็เลเวล 10 ไปเลยครับ และบ้านที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ OPZ TV ไม่ใช่นะครับ หยอกๆ เมื่อกี้เป็นแค่มุกก็บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Golden Ox ที่มีจาวานโฟเป็นตัว carry หลัก และดูเหมือนว่าตานี้เราจะสู้ไม่ไหวนะครับ ตัวแท้งแผงหน้าของเราก็ตายลงไปหมดแล้วนะครับ carry ของเราก็โดนลวงเข้าไปอีก ตานี้ไม่รอดครับ แพ้ไป แล้วเปิดรอบ creep มาเราได้แซก2ดาวเลยครับ จากนี้ก็อัพเลเวลขึ้นเลเวล 9 เลย แล้วก็สุ่ม reroll ต่อเพื่อเก็บ stack ต้นไม้ให้ครบนั่นเอง ก็ตัดจบรอบ creep ไปเลยนะครับ ลูกแก้วที่ drop มาเนี่ยได้เป็น Component Anvil ทั้ง 3 ชิ้นเลยครับ ตอนนี้เราก็สามารถทำ Best in Slot ของทุกคนได้แล้ว ก็เดี๋ยวชิ้นแรกหยิบเป็นมัดคีแล้วก็หยิบเป็นดาบมาเป็นทำบัตเตอร์ ส่วนอีกชิ้นหนึ่งก็หยิบดาบมาอีกแล้วกันทำเป็นโชจินนะครับ ใส่ให้แอนนี่เพื่อที่จะได้เรียกหมีไวๆนั่นเอง แล้วก็เข้าสู่รอบการต่อสู้ในด่าน 5-1 ครับ ในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านเวการีโล และเปิดบอร์ดมายังไม่ทันไรเลยครับ ตัวแผงหน้าของเราตายลงไปหมดแล้วนะครับ เหลือแค่แซกกับตัวโกเลมที่ยังคอยยืนรับ damage ได้อยู่นะครับ ซึ่งมันทำให้อัลเฟริออสของเรายืนจ่าย skill ฟรีอยู่แผงหลังนะครับ และตัวแทงก็ถูกจัดการไปได้ในที่สุดครับ ตอนนี้เหลือแค่เวกาตัวเดียวแล้ว ไม่รอดครับ ตอนนี้เราชนะไป เข้าสู่ด่าน 5-2 ครับ เรามีแต้มสุ่ม reroll ฟรีอยู่ 2 ครั้งครับ สุ่มหาตัวละคร 5 บาท น่าสนใจสักนิดหน่อยครับ แต่ว่าก็ไม่มี ก็เดี๋ยวในตานี้จะสลับตัวเรเนกตันออก แล้วก็ใส่เป็น Garen แทนนะครับ ไปเพิ่ม trait Golden Dog ให้กับทีมของเรา และในรอบนี้เราก็เจอกับบ้านของ Anima Squad นะครับ ซึ่งตอนนี้บอร์ดของเราก็ขึ้นเป็นบอร์ดของ Legendary เรียบร้อยแล้วนะครับ อีกทั้งศัตรูที่เจอก็เป็นแค่ศัตรูร่างโคลนเท่านั้นเอง ไม่ได้เก่งอะไรมาก ตอนนี้เราก็ชนะไปได้อย่างง่ายดาย และตอนนี้ก็เข้าสู่ด่าน 5-3 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็จะสุ่ม reroll ไปนะครับ เพื่ออัพ stat ของต้นไม้แล้วก็สุ่ม reroll หาตัว 5 บาทให้ขึ้น 2 ดาวให้ได้นะครับ และตอนนี้ก็ได้ Garen ขึ้น 2 ดาวแล้ว และสุ่มไปอีกทีก็ได้เออร์กอดขึ้น 2 ดาวอีกตัวด้วย ก็จากเดิมจากบอร์ดที่เก่งมากๆ แล้วตอนนี้บอร์ดของเราก็ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีกครับ ตอนนี้เราได้ 5 บาท 2 ดาวมาถึง 2 ตัวแล้วนั่นเอง ส่วนในรอบนี้บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Rapid Fire นะครับเวอร์โก้กระโดดเข้าไปล้วงศัตรูและแซกก็กระโดดทับหัวของศัตรู stun เข้าไปอีก แล้วเซตศัตรูกระโดดเข้ามาล้วงอัลเฟริออสของเรา แต่ว่าเซตที่ไม่มีไอเทม damage ก็ล้วงอัลเฟริออสของเราไม่ได้ครับตายลงไป และตอนนี้เหลือแค่แผงหลังของศัตรูแล้วอัลเฟริออสของเราเก็บชัยชนะมาให้เราได้ ชนะต่อเนื่องยาวๆไป แล้วก็เข้าสู่รอบวงล้อแล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็จะเลือกไปหยิบเป็นแซกนะครับ เอามาทำเป็นตัว 5 บาท 3 ดาว ส่วนไอเทม Steadfast Heart เนี่ยเราก็จะเอาไปใส่ให้กับตัวแท้งตัวอื่นๆในบอร์ดของเรานั่นเอง ก็มาต่อกันในด่าน 5-5 เลยนะครับ ในรอบนี้ Garen ก็มอบคุณสมบัติพิเศษมาให้นะครับ แล้วผมก็เลือกเป็น Golden Ox เดี๋ยวเอา Golden Ox ไปใส่ให้กับเออร์กอดของเรา ส่วน Steadfast Heart กับธนูที่มีอยู่นะครับ ผมก็เอาไปหลอมกับ Anvil เลย แล้วก็ได้มาเป็น Statikk Shiv กับดาบนะครับ สามารถทำ IE ได้ ก็เดี๋ยว IE ใส่ให้กับเออร์กอดแล้วก็ Statikk Shiv ใส่ให้กับแอนนี่ไป และศัตรูที่เราเจอในรอบนี้ก็เป็นบ้านของ Anima Squad Vayne Reroll นั่นเอง และตัวแท้งแผงหน้าของศัตรูบางมากๆเลยนะครับ โดนอัลเฟริออสตีไม่กี่ทีก็ตายลงไปแล้ว พอแท้งของศัตรูตายลงไปแล้วเวโก้ของเราก็สามารถเดินเข้าไปล้วงแผงหลังศัตรูได้อย่างง่ายดาย ก็ตานี้น่าจะชนะได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ก็มาลุยกันต่อยาวๆเลยนะครับในด่าน 5-6 บ้านที่เราเจอนี้ก็เป็นบ้านของ Golden Ox จาวาน reroll นั่นเอง ซึ่งดูเหมือนว่าตัว carry หลักของอีกฝ่ายจะเป็นจาวานกับแอนนี่นะครับ แต่ว่าไอเทมของจาวานก็ยังมีไม่ครบ 3 ชิ้นเลยด้วย ถึงแม้จะเป็น comp reroll แต่ก็สู้บอร์ดของ comp Legendary เราไม่ได้นะครับ ตอนนี้ Golden Dog ฝ่ายเราก็น่าจะเป็นฝ่ายชนะไป ส่วนในรอบคลิปลูกแก้วที่ให้มาก็เป็น Complete Anvil 1ชิ้นนะครับ แล้วก็เข้าสู่รอบ
Let's get this over with.
6-1 ได้ออโรราอัพขึ้นเป็น 2 ดาวเรียบร้อยแล้ว มาดูไอเทมที่ได้จาก Complete Anvil กันครับ ก็ในรอบนี้ผมเลือกเป็นกุนซูนะครับ เอาไปใส่ให้กับเออร์กอดของเรา และตอนนี้ออโรรา2ดาวของเราครับ เดี๋ยวจะสลับของของแอนนี่สักหน่อยให้ออโรราออโรราจะใส่เป็นโชจินกับ Statikk Shiv นะครับ แล้วก็ blue buff ใส่ให้กับแอนนี่ไปเหมือนเดิม และในรอบ 6-1 นี้ครับ บ้านศัตรูที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll นั่นเอง ซึ่งดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เขาจะฮิต 3 ดาวกันเกือบทุกตัวเลยนะ ก็มาดูกันว่าคอมก็ได้ล็อกกับเฟเรอของเราจะพาแบกไปถึง late game ได้หรือไม่แล้วมิสฟอร์จูนสาด skill มาตัวแท้งของเราหายไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้งานหยาบจะจัดเลยนะครับ แล้วตัวละครแผงหลังของเราเริ่มโดนเจาะมาเรื่อยๆแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะไม่รอดแพ้ไป
No way. No.
ในรอบ6-2นี้นะครับ Garen ก็มอบคุณสมบัติพิเศษให้กับเราอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ผมก็เลือกเป็น Executioner ครับ ไปใส่ให้กับ a f i l i o ของเรา เพิ่มอัตรา Critical Rate ไปอีก ส่วนในรอบนี้เรามีเงินถึง 56 ทองแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะอัพเลเวลขึ้นไปเลย แล้วก็เก็บ stat ต้นไม้ด้วย พอขึ้นเลเวล10แล้วผมก็ลงโฟกัสเข้าไปเพิ่มนะครับ เพิ่มเป็น trait ของบูเซอร์แล้วก็บูมบอทเข้าไปอีกทำให้ตัวละครแผงหน้าเรายืนได้นานมากยิ่งขึ้น แล้วก็เสริมความแข็งแกร่งให้กับเออร์กอดของเราไปอีก ส่วน Chain Vest กับธนูที่เหลืออยู่ในคลังของเราก็ทำเป็นไททันไปเลยนะครับ เอาไปใส่ให้กับเวียโก้ของเรา และศัตรูที่เราเจอในรอบ6-2นี้นะครับก็เป็นบ้านของไนโตไดนาโมนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้บอร์ดของเราอัปเกรดขึ้นเป็นเลเวล10 แล้วนะครับ แล้วก็มีตัวละครแผงหน้าที่ถึกมากๆ พร้อมกับตัวละครแผงหลังที่จ่าย damage ได้อย่างต่อเนื่องและรุนแรงมาก และถึงแม้ตัวแท้งแผงหน้าของเราจะตายไปแต่แอนนี่ก็สามารถเรียกหมีเข้ามาช่วยแทงได้เพิ่มเติมนะครับจากการยื้อเวลาไป และชัยชนะก็ตกเป็นฝ่ายของโกลเด้นน็อกของเรานั่นเอง แล้วก็เข้าสู่รอบ6-3แล้วนะครับ ในรอบนี้เราก็สุ่ม reroll หาตัวเวโก้2ดาวให้ได้นะครับ ตอนนี้เวโก้ของเรายังไม่ 2 ดาวเลยเล่นมาตั้งนานแล้ว และตัวละคร 5 บาทตัวอื่นๆที่โผล่มาใน shop ก็ซื้อเก็บไว้ด้วยนะครับเผื่อทำเป็น 5 บาท 3 ดาว แต่ว่าการ reroll ของเราในรอบนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะ เพราะว่าเงินหมดแล้ว และศัตรูที่เราเจอในรอบ6-3นี้ก็เป็นบ้านของ Golden Ox จาวาน reroll นั่นเอง ซึ่งเราก็เจอบอร์ดนี้ไปหลายรอบแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างสบายๆนะ
Topple their forces.
มาเข้าสู่รอบวงล้อเลยนะครับ ในรอบนี้ก็มีตัวละคร 5 บาทมาให้เราถึง 2 ตัวเลือก นั่นก็คือคูโบโกะกับเวโก้ซึ่งตอนแรกผมก็จะเลือกที่จะไปหยิบคูโบโกะครับ แต่ว่าอีกคนนึงเขาไม่หยิบเวโก้ผมก็เลยโยกกลับมาที่เวโก้ซึ่งเราก็สามารถทำเวโก้ขึ้น 2 ดาวได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนดาบที่ได้มาเราก็จะไปทำเป็น IE ใส่ให้กับเออร์กอตของเรานั่นเอง แล้วก็มาสุ่ม reroll กันต่ออีกสักหน่อยนะครับ หาตัวละครไปเพิ่มเพื่อทำ5บาท3ดาวแล้วเราก็ได้ Garen มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขาด Garen แค่ 3 ตัวเท่านั้นเอง แล้วสุ่มต่อได้เออร์กอด2ดาวมาอีก 1 ตัวด้วยนะครับ เท่ากับว่าตอนนี้เออร์กอด Garen ของเราขาดอีกแค่คนละ 3 ตัวเท่านั้นเอง ส่วนในรอบนี้ก็เจอกับบ้านไนโตไดนาโมนะครับ ซึ่งไม่มีปัญหากับเราแน่นอน น่าจะเก็บชัยชนะไปได้อย่างสบายๆนะครับ และความซวยมาบังเกิดครับ ในรอบนี้บ้านที่เขาเล่น Golden Ox อีกบ้านหนึ่งเขาได้ Xayah ขึ้น 3 ดาวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้ว Xayah 3 ดาวโหดมากๆเลย ซึ่งวิธีแก้ตัว 4 บาท 3 ดาวนะครับ ก็คือการหาตัว 4 บาท 3 ดาวมาสู้ หรือไม่ก็หาตัวละคร 5 บาท 3 ดาวมาสู้เลยนะครับมันลุ้นกันว่าตานี้ผมจะทำได้หรือเปล่า และในด่าน6-6 นี้นะครับ บ้านที่เราเจอก็เป็นบ้านของ Syndicate Twisted Fate Reroll แล้วเนี่ยแต่ในรอบนี้เกมเปลี่ยนนะครับ เพราะว่าเออร์กอดของเรามีไอเทม damage ถึง 3 ชิ้นแล้วนะครับ มันทำให้ damage ของเราในตอนนี้มีเหลือๆเลยนะครับ ต่อให้แทงหนาแค่ไหนก็จัดการได้อย่างไม่มีปัญหาอะไรครับ ตอนนี้ก็ชนะไป เข้าสู่รอบคีย์ครับ Garen มอบตราคุณสมบัติมาให้เราอีกหนึ่งชิ้นนะครับ ผมก็เลือกเป็นตาบูมบอทครับไปใส่ให้กับเวโก้ของเรา ก็จากนี้เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อเล็กน้อยนะครับ ตามหาตัวละคร 5 บาทให้ได้ 3 ดาวครับ แล้วก็ได้ Garen มาเป็นตัวที่ 7 ครับ แล้วก็ได้มาเป็นตัวที่ 8 แล้ว ขาดอีกแค่ตัวเดียวครับ ก็จะทำ5บาท 3 ดาวได้ ก็เดี๋ยวมาสุ่มกันต่อรัวๆเลยนะครับ หา Garen 3 ดาว ตอนนี้ขาดอีกแค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง ก็เดี๋ยวจะขายเออร์กอดทิ้งไปเลยนะครับ เพราะว่าน่าจะทำ3ดาวไม่ได้ สุ่มกันไปต่อยาวๆเลยนะครับ เพราะว่าถ้าหากเราหา Garen 3 ดาวไม่ได้เนี่ย เราน่าจะตกไปอยู่ที่ 2 นะครับ สุ่มไปเรื่อยๆครับ แค่ตัวเดียวเท่านั้นเอง สุ่มไปครับ สุ่มยาวๆเลย และจนมาตอนที่เกมเริ่มไปแล้วครับ Garen 3 ดาวสวยจริงๆ เราจะต้องยื้อชีวิตนะครับ ไม่ให้ตายก่อนในรอบนี้ ก็เข้าด่าน7-1แล้วด้วยนะครับ ถ้าหากเราแพ้ขึ้นมาเนี่ยมันเจ็บหนักอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเลือดเราเหลือแค่ 20 หน่วยเท่านั้นเอง Golden Ox Comp Legendary ของเราปะทะกับ Golden Ox Xayah 3 ดาวนะครับ ใครจะอยู่ใครจะไปครับตอนนี้ แล้วเหลือแค่เออร์กอดกับแอนนี่ครับ ตรงนี้ไม่น่าไหวกับ Xayah นะครับ แพ้ไป
Knowledge is power.
เอาแล้วดูเหมือนจะยังไม่ตายครับ ปาฏิหาริย์บังเกิด เลือดเราลดไปแค่ 19 หน่วยเท่านั้นเอง ปาฏิหาริย์เลือด 1 มาพร้อมกับ Garen 3 ดาว แล้วพอ Garen ขึ้น 3 ดาวเนี่ย เราจะได้ trade คุณสมบัติมาทุกครั้งเลยนะครับ แต่ถึงจะได้ไปตอนนี้ก็ไม่จำเป็นแล้วนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Garen ของเรา 3 ดาว ซึ่งโหดมากๆเลย ก็เดี๋ยวจะสลับไอเทมของเวโก้ไปใส่ให้กับ Garen แทน ก็มาดูกันนะครับว่า Garen 3 ดาวของเราจะเวอร์ขนาดไหน แล้วเปิดเกมมา Garen ของเราตีเก็บ mana แล้วก็จากนั้นก็ skill ครับเต้นบังคับเต้นทั้งสนามทำให้ศัตรูติด stun พร้อมกับทำ true damage ให้กับศัตรูด้วยนะครับ อย่างเวอร์เลย
Mess with the bull and you get the horns.
ก็เข้าสู่รอบ7-3แล้วนะครับ ในรอบนี้ก็น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวผมจะขายบอร์ดทั้งสนามไปเลยครับ เหลือแค่ Garen ตัวเดียวให้มันโซโล่ไป ยืนแอคโหดๆก็เชิญรับชม Garen 3 ดาวให้สนุกเลยนะครับ
No matter your numbers, I will not yield.
ก็จบกันไปแล้วครับกับ comp Golden Ox ที่เจอกับศัตรูบ้านที่ทำ Xayah 3 ดาวได้ แต่เราก็แก้ขัดด้วย Garen 3 ดาวนั่นเอง ก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ถ้าหากมีตรงไหนผิดพลาดประการไหนก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย